ภาวะเศรษฐกิจติดหล่ม ทางออกแห่งรัฐบาลใหม่ ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างหนักทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่นำโดยรองนายกรัฐมนตรีนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศและรัฐมนตรีว่าการคลังได้เสนอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในนามคนละครึ่งพลัสซึ่งมุ่งเน้นไปที่การจ่ายเงินเพิ่มเติมให้กับประชาชนวัย 16 ปีขึ้นไป 20 ล้านคนโดยแต่ละคนได้รับ 2,000 บาทหรือ 2,400 บาทหรือ 200 บาทต่อวันมาตรการนี้มีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นให้ผลลัพธ์ในระยะยาวและกระจายความเจริญไปยังชุมชนคำว่า plus หรือบวกไม่ได้หมายถึงเพียงแค่เงินสดแต่ยังรวมถึงการพัฒนา ทักษะของร้านค้าในการใช้เทคโนโลยีและ AI ในการขายนอกจากนี้ยังมีมาตรการเร่งใช้งบประมาณในระยะเวลา 3-4 เดือนเพื่อส่งเสริมการประชุมเสวนาของข้าราชการและรัฐวิสาหกิจและกระตุ้นการท่องเที่ยวในเมืองรอง แต่นี่คือจุดที่คนใหญ่ที่สุดลืมการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้จะใช้งบประมาณ 1.1 แสนล้านบาทซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยปลัดกระทรวงการคลังนายลวรรณแสงสนิทได้ยืนยันว่าเศรษฐกิจไทยไม่ติดหล่มแน่นอนและมาตรการนี้จะช่วยให้ GDP ของไทยบวกประมาณ 1% ในไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 การ Reskill ทางด้านเทคโนโลยีก็ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากกสทช.ในทางการให้ความรู้และงบประมาณในขณะที่กระทรวงเศรษฐกิจอื่นๆเช่นกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงพลังงานก็เร่งผลักดันมาตรการในแนวทางเดียวกัน ประเทศไทยอยู่ในมรสุมใหญ่ของเศรษฐกิจและการเมืองซึ่งเป็นจังหวะและโอกาสของพรรคภูมิใจไทยในการแสดงศักยภาพในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนและประเทศ ส่วนพรรคเพื่อไทยก็ประกาศไม่ตายและเตรียมกลับมาอีกครั้งด้วยเป้าหมาย 200 สส โดยเปิดตัวสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นผอ.เลือกตั้งแต่ก็ไม่ง่ายเลยเพราะปปช.ออกมาเตือนแล้วว่าคดียกงบไปทำดิจิทัลวอลเล็ตรออยู่คดีนี้มีผู้ร้องหลายคนเช่นอดีตนายกอิงแพทองธารชินวัตรและอดีตนายกเศรษฐาทวีสินรวมถึงคณะรัฐมนตรีและกมธ.งบ 2568 ซึ่งกล่าวรูดไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องสสและสวที่เห็นชอบรอสรุปสำนวนเพื่อส่งให้ที่ประชุมจะเป็นรายการเชือดหมู่หรือยังไงต้องติดตามกัน การบินไทยกลับมาด้วยรูปโฉมใหม่การบินไทยออกจากแผนฟื้นฟูและกลับมาเที่ยวนี้ด้วยรูปโฉมใหม่ที่กระปรี้กระเปร่ามีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆตัวเลขสวยงามแต่ก็ต้องติดตามข่าวกันให้ดีเพราะความสวยงามที่เกิดขึ้นก็เป็นแรงดึงดูดที่มีผลพอสมควรการบินไทยยังต้องการผู้รู้คนคุณภาพเข้ามาบริหารงานทำงานคิดค้นนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพของธุรกิจให้โดดเด่นยิ่งยิ่งขึ้นและแน่นอนว่าไม่ต้องการการแทรกซ้อนที่จะนำพากิจการไปในทิศทางเดิมๆที่เคยเสียหายมาแล้ว ทุกคำคือโอกาสของหญิงไทยเดือนตุลาคมของทุกปีเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ต่อต้านโรคมะเร็งเต้านม Breast Cancer Awareness Month เพื่อป้องกันภัยเงียบที่คุกคามผู้หญิงทั่วโลกปีนี้มูลนิธิธัญรักษ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีโดยบุตรดีเจียรวนนท์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิจับมือพอลไทยแลนด์โดยอัชราโสธิพัฒนพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารหน่วยงานกลุ่มฟู้ดเชนแอนด์คอฟฟี่เฮาส์ร่วมรังสรรค์ขนมฝรั่งเศสกับพลังแห่งการให้ผ่านแคมเปญ Pink October ปีที่ 3 เพราะการป้องกันที่ดีที่สุดคือการคะ ห่อนบให้เร็วที่สุดเปิดโอกาสให้ทุกคนเลือกซื้อ Grand Macaron 5 รสชาติหรือจะเลือกแบบสะท้อนตัวตนผ่าน Mini Macarons Box 6 รสชาติซึ่งทุกการซื้อ 1 ชิ้นบริจาค 30 บาท สมทบทุนมูลนิธิธัญรักษ์เพื่อจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยผู้หญิงไทยที่ด้อยโอกาสได้เข้าถึงการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมณศูนย์ธัญรักษ์โรงพยาบาลศิริราชโทร 0-2411-5657-9 ปฏิทินข่าว วันที่ 1-31 ตุลาคม 2568 อร่อยจริงไม่มีหลอกเมื่อเข้าสู่โหมดเดือนฮาโลวีน Krispy Kreme โดนัทสูตรลิขสิทธิ์อันดับหนึ่งที่ครองใจคนทั่วโลกชวนคุณมาอร่อยแบบไม่ต้องลุ้นร่วมฉลองเทศกาลเขย่าขวัญฮาโลวีนไปกับโดนัท Krispy Kreme Trick or Treat 4รสชาติเริ่มที่ The Candy Bag เคลือบช็อกโกแลตวิปโรยด้วย Trick or Treat Candy Blend หลากสีราดซอสคาราเมลคัสตาร์แจ็คโตแลนเทิร์นฟักทองสยองขวัญเคลือบวิปครีมสีส้มสดใสตกแต่งด้วยดวงตาและปากไส้นูเทลล่าแน่นๆ Cookie and Cream House สอดไส้ cookie and cream เคลือบ dark chocolate เข้มโรยช็อกโกแลตคุกกี้วิปครีมสีม่วงแผ่นช็อกโกแลตรูปบ้านผีสิงเพิ่มความหลอนครบทีมปิดท้ายด้วย Spooky Sprinkle โดนัท Original Glaze เคลือบ green chocolate โรยหน้า Halloween Sprinkle Mix ให้ความสนุกของคืนปล่อยผีราคาชิ้นละ 35 บาทเลือกซื้อแบบเซ็ตพร้อมกล่องลาย limited ราคา 105 บาทหรือเซ็ตอีกแบบในราคา 315 บาทที่ร้าน Krispy Kreme ทุกสาขาราคาดังกล่าวยกเว้นสาขาสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมืองและแอปพลิเคชัน Food Delivery